มาแล้วแม่แจ็คแฟนฉันให้เลขเด็ด หนึ่ง กันยา หกเจ็ด งวดนี้บอกแค่รอบเดียวเท่านั้น มีเรื่องราวดีๆ มาให้คอหวยได้ยิ้มกันแก้มปริอีกแล้วล่ะค่ะสำหรับแม่เปิ้ล คุณแม่ของนักแสดงหนุ่มอารมณ์ดีแจ็คแฟนฉัน ที่หลายคนมักจะคุ้นหูในสเตตัสใหม่อย่างคุณย่าน้องคากิ เมื่อล่าสุดหลังเจ้าตัวนั้นได้โพสต์คลิปวิดีโอเรียกรอยยิ้มลงบนช่อง ติ๊กต็อก ส่วนตัว ก็มีชาวเน็ตจำนวนไม่น้อยเลยค่ะ แห่เข้ามาสอบถามถึงประเด็นเลขเด็ด หวังเก็บเป็นแนวทางลุ้นรางวัลใหญ่ สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งแม่เปิ้ลก็ได้แบ่งปันเลขสวยในใจ ผ่านการตอบกลับคอมเมนต์ของหลายๆคนที่เข้ามาสอบถาม พร้อมกับฝากข้อความเน้นย้ำถึงทุกคนด้วยว่าให้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น เพราะไม่อยากถูกต่อว่าหรือถูกบ่นหากเกิดชวดรางวัล คุณย่าให้งวดเดียวงวดนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่ถูกจะด่าคุณย่าค่ะ แต่คุณย่าก็เสี่ยง สี่เก้า เก็บไว้เป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ